ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนกูคนนี้ขาใหญ่ใจถึงอยู่แล้ว
จริงป่ะเนี่ยแล้วเราดุ่มๆมาหามันอย่างเงี้ยเพื่อนมึงมันจะช่วยเรื่องที่พักเราได้เปล่าวะ
โอ้โหไอเนี่ยมันใจนักเลงพอตัวเลยลองไม่ให้พักสิอยู่กันไม่ได้ทั้งซอย
โอ้โห
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอนะค่อม
เป็นไง
พูดแล้วอย่าหาว่าคุยนะคบกันมาตั้งแต่แบบเบาะดูดนมเต้าเดียวกันมาเลย
ดูดนมแม่มึง
แม่มันสิ
อ้าว
อ้าว
เออเรื่องนั้นจะเสียเปรียบแต่คบกันอยู่คบกันอยู่
ใหญ่มากเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับบอยพูดแล้วไม่อยากจะคุย
อยากคุยก็ไม่ต้องคุยเลย
อะไรคุณเลอฮะ
อ้าว
เพื่อนผมเป็นนักเลงนะ
นักเลงใส่อะไรกูได้เหยิน
ก็ฟังหน่อยเด้
เพื่อนนักเลงเข้าสิง
ฮะสมัยรบในเวียดนามนะรุ่นจงอางพยองนะไอเนี่ยมันสุดๆเดินไม่มีหมอกและที่สำคัญเนี่ยมันตายแทนเพื่อนได้ ฉันก็ตายแทนเพื่อนได้เฮ้ย
สมหวัง นั่นอะไรอะ
เฮ้ยสัตว์เอ้ยนี่มึงอีกแล้วอ่ะมึงเปิดอีกแล้วเหรอฮะมึงทำได้ยังไงเนี่ยทำไมไม่มีกูว่างานอย่างเงี้ยมึงทิ้งกูได้ยังไงเนี่ยอ่าเอ้ยรอได้สิวะเราเพื่อนตายกันไม่ใช่เหรอ สวยมากงานนี้
โอ้ยเพื่อนไอ้เหยินเล่นเขาเข้าแล้ว
เลือดจงอางมันสูบฉีดจริงๆ
เอ้าเฮ้ยไอ้ค่อม เพื่อนหรือเปล่าเนี่ยมาไงวะไอ้ค่อมฟันเล็บตีนไอ้ค่อมละมวย นี่นี่เพื่อนกูไอ้ค่อมฟันเล็บตีนเพื่อนกูมาพอดีเลย
เฮ้ย มึงรู้จักมันเหรอ
เฮ้ย
เพื่อน
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ค่อมละมวย
มึงเป็นเพื่อนกันเหรอ
เฮ้ย ไอ้เพื่อนไม่ไม่อยู่บ้าฮะ
เอ้า ไอ้ค่อมกูไงณัฐวุฒิ
นักทูตไหนกูไม่รู้จัก
โอ้ไอ้ค่อมเอ้ยจำเพื่อนไม่ได้ไงวะ
ไม่ใช่เพื่อนไอ้บ้าใครเพื่อนมึงฮะใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
โอ้ย โอ้ยไอ้ค่อมกูไงณัฐวุฒิไงเพื่อน
ณัฐวุฒิมึงไปรังแกพี่เขาทำไม
แล้วแกอะไรเขาหาเรื่องกูกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เราให้เขาทำมึงเพราะอะไร
กูกลัวตีนไปพาโต๊ะแค่นี้กูโดนแล้วเพื่อน
โอ้พ่อคุณเอ้ยน่าโดนจัด
ไอ้ค่อม
มึงทำเขาได้ไง
มึงจำเพื่อนได้ไหมเนี่ยทบหนึ่งสงครามเวียดนามเพื่อน
โถ่ไอ้บ้ากูไม่เคยเกณฑ์ทหารกูไปแต่ลูกเสือไอ้บ้าฮะ
ค่อมมึงจำอดีตได้ไหม
อดีต
มึงเคยล้มทบหนึ่งทบหนึ่งผัดหนึ่ง
อะไรของมึงเนี่ยขอบอกกูไม่เคยฟังวิทยุ
นั่นนั่นมันจอสอไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู
วิทยุบ้านพ่อมันทบ
กูไม่รู้ได้ไงกูไม่รู้เรื่อง
คำ นี่เพื่อนเพื่อนกู
ผมผมไม่รู้จักมึง
มันเป็นเพื่อนมึงเหรอ
ไม่ไปเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
โอ้ยคอม
ฮะอะไร
ไอ้
อะไร
ไอ้คอม
อะไร
กู
กูอะไรฮะกูกูเหรอกูเหรอ
กู
ไอ้ กูไม่ไอ้กูไม่รู้
โอ้ย เยินนี่โอ้โหรักเพื่อนจังเลยนะเนี่ย รักเพื่อนมึงนะเฮ้ย